อ่ะทีนี้เรามาดูพาวจำได้ไหมเมื่อ อี พี ที่แล้วที่พูดถึงเรื่องปลาปลาที่รวมกันอยู่อยู่น้อยตัวตีกัน แล้วก็อยู่อยู่เป็นฝูงไม่ไม่ตีกัน เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่ที่เห็นชัดเจนอันหนึ่งเลย ปลาขี้ตังเบ็ดเนี่ยนะฮะ ซึ่งปกติตัวเนี้ยไอ้เจ้า Powder Blue เนี่ย ดุเอาเรื่องเลยล่ะ ถ้าเผื่อถ้าเผื่ออยู่น้อยตัวเนี่ย สองสามตัวเนี่ยไม่ได้เลยไม่สำเร็จ ถ้าเลี้ยงก็เลี้ยงตัวเดียว หรือถ้าเผื่อเยอะเนี่ยก็คือเนี่ยอย่างที่ที่อาเคยพูดอะเยอะก็เยอะไปเลย อย่างเงี้ย มันจะมันจะอยู่กันได้ เพราะในทะเลเนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเป็นปลาฝูง เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดี เห็นชัดเจนยิ่งกว่าปลาการ์ตูนอีก เพราะธรรมดาเนี่ยถ้าเผื่อสองตัวเนี่ยนะมันมันมันซัดกันเละเลยล่ะ อย่างเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็อีก ปลาในสกุลสินสมุทรเนี่ย Angel Fish เนี่ย ถ้าเผื่อในกรณีที่ตู้ไม่ไม่ไม่ได้ว่าใหญ่มากเนี่ย มันก็ต้องเป็นปลาที่ที่ต่างชนิดกัน ถึงจะเป็นจะเป็นกลุ่มเป็นสินสมุทรเหมือนกันเนี่ย ก็จะเป็นต่างชนิดอย่างนี้จะเป็น Coral Angel ตัวหนึ่ง แล้วก็เป็น Blue Face Angel ตัวหนึ่ง ซึ่ง โอเคอย่างนี้อยู่กันได้ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย โครานอีกตัวเขาเขาแยกอยู่ในคอกใช่ไหม คือรวมกันเนี่ยบางทีมันจะมันจะซัดกันอย่างเงี้ย
อยากจะให้อาอูช่วยแนะนำ การข้อควรระวังในการเลี้ยงปลามีพิษหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ คืออยากจะเตือนไว้อย่างว่าการเลี้ยงปลาทะเลสวยงามเนี่ย เห็นสีสวยๆเนี่ย หลายชนิดที่เขาครีบหลังเขาเนี่ยจะจะมีพิษ มีต่อมน้ำพิษที่ทำให้ ปวดได้ นะฮะ คือมันจะไม่เหมือนปลาเงินปลาทองตัวนิ่มๆ เราไปจับเล่นดุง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 เนี่ยมันไม่ได้ เนี่ยอย่างอย่างเนี้ยเจ้าอย่างเจ้าตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นของแปลกของสวยตัวหนึ่ง ซึ่งประเดี๋ยวประเดี๋ยว อาก็ว่าจะเอาตัวหนึ่งเหมือนกันเนี่ยนะ กลุ่มปลาแมงป่องเนี่ยเขาก็จะมีเขาจะมีเงี้ยงพิษของเขาอยู่ข้างหลังเนี่ย ซึ่งซึ่งตำแล้วมันก็ทำให้ปวด นะ เพราะเหมือนปลาสิงโต ตัวอ่าปลาสิงโตอยู่นี่ อันนี้ก็เป็นสิงสิงโตชนิดหนึ่ง เนี่ยปลาปลาในในสกุลเนี้ย เขาเขาจะมีเขาจะมีเขาจะมีพิษไว้ป้องกันตัวเองของเขา เหมือนเหมือนกระดังหัวโขนที่บ้านอาลักษณะเดียวแต่ไอ้เจ้านั่นจะหนักหนาสาหัสหน่อยคือคือต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก ไอ้ไอ้นี่นี่ ก็ปวดปวดบวมบวมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพยายามใช้มือเปล่า จับปลา เห็นบางคนเนี่ยชอบใช้มือเปล่าจับปลาแล้วก็ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยบางทีมันมันพลาดได้ บางทีเล่นเอามือนิ้วบวมตุ๋ยอะไรเงี้ยนะต้องต้องต้องระวัง
นอกจากปลาที่มีพิษต่อมนุษย์แล้วเนี่ย น่าจะมีปลาที่มีพิษกับปลาอื่นด้วยไหมครับ
ก็จะมีจะมีเป็นเป็นเอ่อบางชนิดที่เขามีเมือกของเขาอะนะอย่างอย่างเอ่อปลากระเป้ากล่องเนี่ยพวก box fish เนี่ยนะปักเป้าปักเป้าเขาเนี่ยคือ มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกทุกชนิดที่จะอันตรายที่ขนาดเรียกว่า ปล่อยออกมาแล้ว ยกตู้มันมีบางชนิดอย่างไอตัวที่เป็นเจ็ดสีเนี่ยตอนนี้วันนี้ไม่เห็น แต่ตัวนี้เนี่ยเท่าที่เคยเลี้ยงเนี่ยไม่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 มีอะไรที่ซีเรียสมากนัก ตัวตัวที่มีพิษจริงๆเนี่ย วันนี้วันนี้ไม่เห็น ตัวสีสวยๆทาวนึกออกไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทาวลองอ่าตัวสีฟ้าๆม่วงๆอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปหารูปใส่กันแล้วก็
สีฟ้าใช่ไหม
มันก็จะมี soapfish บางตัวเนี่ยในกลุ่มในกลุ่มปลาเก๋ากลุ่มปลาเก๋าที่ตัวนิ่มๆอ่ะปลาสบู่อ่ะพวกนั้นเนี่ยต้องระวัง ปกติถ้าเขาไม่ตกใจนะเขาก็จะอยู่กับ กับปลาอื่นทั่วๆไปได้คือเราอย่าไปปลาพวกปลาที่มีเมือกเป็นพิษเนี่ย เราอย่าเอากระชอนไปไล่ควานไล่ต้อนให้เขาตกใจให้ให้เขาขับเมือกออกมา เพราะว่า เมือกพวกนี้เนี่ยมันนอกจากจะเป็นอันตรายกับตัวปลาอื่นแล้วเนี่ย ในในสถานที่ปิดอย่างในตู้เนี่ยมันเป็นอันตรายกับตัวมันเองด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้นะข่าวอันนี้จะมี มีกลุ่มแท้งกับ พวกสินสมุทรอะหลายหลายชนิดมีของอเมริกาก็มีด้วย อันนี้ร้านเนี่ยร้านร้านร้านของพี่นัทเขาตอนนี้พี่นัทพาพาน้องเฉาก๊วยไปหาหมอหมาของพี่นัท อามาอาก็ต้องมาแวะมาเล่นมาเล่นกับเขาทุกทีเนี่ยเห็นไหม